สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า วันนี้แหววมาอีกแล้วเนาะแหววมาแป๊บแป๊บจ้ะ วันนี้มาแต่เช้าเลยแหววตื่นมาตั้งแต่ตอนตี 5เนาะ มาจัดเตรียมผักแล้วก็เตรียมไก่งวงจ้ะ เดี๋ยวเรามาอบไก่งวงกันจ้ะ วันนี้เป็นวันเทศกาลนะ Thanksgiving เนาะแหววก็ขอให้ทุกๆคนมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะ วันนี้ขาดไม่ได้จ้ะ คือไก่งวงอบ เดี๋ยวยังไงมาติดตามรับชมเนาะว่าแหววอบไก่งวงแบบไหนเนาะเดี๋ยวตามมาดูกันเลยจ้ะ เรามีไก่งวงจ้ะน้ำหนักก็ยังหนักเลย น้ำหนัก9กิโลครึ่งจ้ะ เดี๋ยวเราจะมาล้างทำความสะอาดกัน เดี๋ยวมาแกะออกจากถุงกันจ้ะ มาอาบน้ำให้ไก่งวงกัน แววลืมไปจ้ะแววนึกขึ้นได้เนาะ <laughs> ตอนที่ล้างไก่งวง น้องเจนาต้าบอกแววไว้ก่อนเขานอนบอกว่ามาจะเป็นคนอบไก่งวง ปรุงเครื่องไก่งวง ล้างไก่งวง เองนะสำหรับวันน่ะ Thanksgiving ให้แววปลุกเขาจ้ะ <laughs> แววนึกขึ้นได้แววก็เลยรีบไปปลุกลูกสาวเนาะเขาแต่งตัวเขากำลังจะลงมาแล้วจ้ะเดี๋ยวนางจะมาจัดการอบไก่งวงเองเลยจ้ะวันนี้ ก่อนอื่นแววก็จะดึงพลาสติกนี่ออกก่อนจ้ะเขาจะมัดขาไก่ไว้ด้วยกันเนาะ นี่จ้ะ เดี๋ยวจะให้น้องเจนาต้าล้างไก่เนาะแล้วก็เอาถุงข้างในออกมาจ้ะ น้องเจนาต้านางอยากจะมาช่วยทำจ้ะ เดี๋ยวดึงเครื่องในออกมาก่อนจ้ะ เขาจะเอาเครื่องในไก่เนาะใส่ในถุงยาง
Ew.
เขาใส่คอมาด้วยจ้ะ
Oh my god, oh my god.
น้องเจนาต้าทำเป็นครั้งแรก ดึงออกมาลูก ดึงออกมา
Ew.
ดึงออกมาค่ะลูก ล้างน้ำด้วย and clean with the water. นางทำหนา นางอยากมาช่วยทำแต่นางบอกนางอยากจะมาอบไก่งวงเอง <laughs> นางบอกว่าอะไร เป็นคอไก่งวงจ้ะ <laughs> นางทำหนา <laughs> นางอาบน้ำให้ไก่งวงจ้ะ เนี่ยเครื่องในเราจะให้ดู จะมีคอไก่งวงแล้วก็มีตับมีหัวใจเนาะในถุงเนี่ยจ้ะ เนี่ยในถุงเนี่ย เดี๋ยวล้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว นางก็จะเอาไก่งวงมาเช็ดให้แห้งจ้ะ แล้วเราก็จะมาใส่ส่วนผสมต่างๆเนาะปรุงเครื่องต่างๆ มีแครอทมีผักขึ้นฉ่ายของฝรั่ง มีหัวหอม มีแอปเปิลเขียว เราจะใช้แอปเปิลเขียวจ้ะ เพื่อทำให้ไก่อะมีความเปรี้ยวหวานนิดๆเนาะ แล้วก็จะทำให้ไก่เนื้อนุ่มจ้ะ มีเครื่องปรุงต่างๆ ผงหอม ผงผักชีเนาะต่างๆ นางยกไก่ขึ้นไม่ไหวจ้ะ ไก่ตัวยังใหญ่ ไก่งวงตัวใหญ่หนัก9 กิโลครึ่ง ขั้นตอนต่อไปน้องเจนต้าก็จะเช็ดไก่งวงให้แห้งจ้ะ เสียงลำรวยจะมาเมี้ยวอะไรให้เขาไปเราเมื่อกี้ เดี๋ยวเราจะต้องเช็ดไก่งวงให้แห้งก่อนจ้ะ ต้องทำค่อยๆหน่อยจ้ะ เพราะว่ากลัวหนังไก่งวงจะขาดเนาะ เดี๋ยวอบออกมาเราจะไม่สวยจ้ะ เดี๋ยวเราจะเอาผักเอาผลไม้มาใส่ในท้องของไก่งวงจ้ะ เพื่อที่จะให้ไก่งวงหอมอร่อยเนาะแล้วก็มีความนุ่มจ้ะ เป็นครั้งแรกจ้ะที่น้องเจนาต้านางมาลงมืออบไก่งวงทำไก่งวงเอง ยัดขึ้นช่ายเข้าไปจ้ะ ใส่ขึ้นช่าย ใส่ผักทุกอย่างที่เราเตรียมไว้เนาะ นี่จ้าฝีมือ น้องเจนาต้าวันนี้ลงมือทำเองเลย
Okay, is this good?
Yes.
Okay.
เดี๋ยวเราจะมัดขาไก่งวงจ้ะ มัดแน่นๆลูก เราจะต้องมัดขาไก่งวงใส่ด้วยกันจ้ะ ไม่งั้นเดี๋ยวใส่ข้างในเนาะ จะไหลออกมาเราขาไก่ก็จะชี้โดชี้เดไปทั่ว เดี๋ยวเราจะต้องทาน้ำมันพืชจ้ะ ก่อนที่เราจะปรุงเครื่องปรุงเนาะ ที่เราทาน้ำมันพืชลงไปก็เพราะว่าจะทำให้หนังไก่กรอบแล้วก็เป็นสีสวยจ้ะ ต้องทาให้ทั่วเลย ดูหน้านาง เจน่าดา <laughs> เราไม่ได้บอกให้ลูกมาช่วยจ้ะ แต่นางขอแหววบอกว่านางอยากจะทำเอง มามีปลุกหนูด้วยนะ หนูอยากจะตื่นมาอบไก่งวงเองค่ะ น้องเจนาตาเป็นเด็กที่ชอบทำอาหารจ้ะ
Okay,
ผงหัวหอมจ้ะ พาสลีย์เป็นผักชีของฝรั่งเนาะ ใบพาสลีย์จ้ะ ใส่พริกไทยลงไป ขาดไม่ได้จะต้องใส่ผงปาปริก้าลงไป
Didn't mean to do that.
เพราะว่าจะทำให้สีของไก่งวงอบออกมาเราสวยจะเป็นสีแบบออกแดงๆหน่อยอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราจะตั้งเวลา 350 ฟาเรนไฮต์เราจะใส่แป้งลงไปในถุงจ้ะแล้วก็เขย่าถุง เพื่อที่จะให้ไก่งวงไม่ติดในถุงเนาะ Hold it up ลูก and shake it.
Okay, it's not going.
เราต้องเจาะถุงด้วยจ้ะเพื่อที่จะให้อากาศเนาะออกมาได้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เมื่อตะกี้มัวแต่ล้างไก่งวงอยู่นางก็เลยลืมสวัสดีจ้ะ เดี๋ยวนางก็จะช่วยแม่ตกแต่งบ้านเนาะทีนี้จัดเตรียมสถานที่จ้ะ ขาดไม่ได้จ้ะไก่งวง สุกแล้ว